สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง SikMaar_C แล้วเราก็มาอยู่กับเกม Terratech นะครับ นี่จะเป็น part แรกในการเล่นนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็น เกมสไตล์ sandbox ต่างดาวที่เราจะได้ รับบทเป็น คนขับรถ ตะลุยต่างดาว เอาละไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเราก็ไปเริ่มเกมกันเลย เอาละเรามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ นี่คือรถของเรา เป็นรถคันเล็กๆโอ้ เริ่มเกมมาได้บอกมา ประกอบ บล็อกในเกมจำเป็นนะครับนี่ จำเป็นทุกอย่าง อะไรที่เราพอจะแบกไปได้ก็ต้องแบกไปด้วยก่อน บล็อกทุกบล็อกจำเป็นนะครับ <laughs> บล็อกทุกบล็อกมันจำเป็นมากนะครับเพราะงั้น ตอนนี้มีอะไรก็เอาไปด้วยก่อนหมด ตอนนี้เราก็ไปทำภารกิจตามหา Trading Station อันนี้คือมันเป็นการ skip tutorial นะครับ <laughs> รถผมก็เลยออกมาหน้าตาอย่างนี้เลย โอ้มีศัตรูมาก็ต้องยิงทิ้ง เอาบล็อกของแกมาเอาบล็อก ไปเยี่ยม ที่ว่าไปลืมชาร์จเดี๋ยวชาร์จ เอ๊ะ ทำไมปักไม่ได้ เอา เดี๋ยว ทำไมมันปักไม่ได้เอา เดี๋ยว พื้นมันไม่เรียบ ไอ้ อ๋อ รู้แล้วทำไมปักไม่ได้ ใครใช้ให้มาวางไว้ตรงนั้น เอาออก มันต้องอยู่ตรงนี้ ปักได้ เรียบร้อย ชาร์จแบตเตอรี่ จัดรูปทรงรูปร่างกันนะ ต้องพยายามเอาบล็อกไปด้วยทุกบล็อกจริงๆอ่ะ มันจำเป็น อ๋อ เอ๊ะไม่ได้ว่ะ เอาล้อเพิ่มนี่ มันให้มาข้างเดียวก็ใช้ไปข้างเดียวก่อนแล้วกัน เอานี่ไฟ เวลากลางคืนจะได้มีแสง ให้รอ2-3อันนี้ก็ ไม่ต้องเอาไปก็ได้มั้ง ไปทำภารกิจกัน เกมนี้ก็มันเป็นเกมที่แบบ เล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ <laughs> ไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมันมาก เล่นเรื่อยๆสบายๆได้ ตัวเกมมันสร้างสรรค์ คุณอยากจะสร้าง รถของคุณหน้าตายังไงก็ได้ จะสร้างเป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ยานอวกาศก็ทำได้หมด เอาล่ะ เดินทางไปหา Trading Station น่าจะไปเพื่อรับภารกิจ หรือไม่ก็ไปเปิด ช่องเก็บของเรากัน เอาล่ะศัตรู มา เฮ้ย เอ็งมีปืนเลเซอร์ เอาปืนเลเซอร์มา ปืนเลเซอร์ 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 เฮ้ย จะไปไหน ไปไหน ไปไหน อีกฝ่ายคันเล็กกว่ายิงยาก มานี้ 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 กลับมานี้ กลับมานี้ จะไปไหน กลับมานี้ นี่ คันเล็กกว่ามันไวกว่า กลับมานี้ เอ้ย เอา เฮ้ย เมาส์ เมาส์ เลเซอร์ นั่นแหละ มานี่ มานี่ กลับมา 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 โอ้ย รถคันเล็กแล้วมันยิงยากเว้ย จบ กว่าจะตาย ปัญหาของรถคันใหญ่คือเจอรถคันเล็กนี่แหละ <laughs> ปัญหาของการเป็นรถคันใหญ่คือมันเจอรถคันเล็กแล้วมันยิงยากนี่แหละ เรดาร์ใหญ่ อาวุธตอนนี้มีแค่ปืนกล 4 อันกับเลเซอร์ 1 กระบอก แต่ก็ไม่มีปัญหา เพราะเดี๋ยวเราก็ได้เพิ่ม เดี๋ยวเราก็มีเพิ่ม เอาละ มาถึง Trading Station แล้ว เดี๋ยวเอาของไปขายด้วย รับภารกิจ นี่จุดซื้อของนะครับ อันนี้ลืมบอกไปว่าตัวเกมผมลง mod <laughs> ตัวเกมผมมันลง mod ไว้ด้วยมันก็เลยจะมีอาวุธหรืออุปกรณ์แปลกๆที่มันไม่มีอยู่ในเกมนะ อ๋อ มีคนมา มีคนมา อยากหาเรื่อง อยากหาเรื่องจัดไปอ่ะเอ้ยปืนแตก โอ้เสียดาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็มี นี่ ราคา141 บาท เอามา4กระบอกแล้วกัน ส่วนปืนเดิมเราจะ เอาไงดี โยนทิ้ง โยนทิ้งไปเลยโอเค คือตอนนี้มันยังไม่มีตัวเก็บ <laughs> ตอนนี้เรายังไม่มีตัวใช้สำหรับเก็บปืน ก็อาจจะยากอยู่ ตอนนี้เรายังไม่มีตัว storage มันยังเก็บของไม่ได้นะ ล้อ โอ้โห ราคา 1,600 กับ300เอาล้อ300นี่มา สัก2ล้อแล้วกัน เอาไปเพิ่มความเร็ว อันนี้เป็นของ mod นะครับ ไอ้บล็อกพวกนี้เป็นของ mod ไม่ใช่ของตัวเกมจริงๆ ใคร โหลดเกมนี้ไปติดตั้งแล้ว ไม่เจอของแบบเดียวกับผมก็ ไม่ต้องแปลกใจครับ อันนี้ mod <laughs> อันนี้มันของ mod นะ โอเค ตามนี้ quest แรก Big Yellow เอาละ ไปทำ quest นี้ก่อนเลยแล้วกัน Big Yellow quest เพื่อปลดล็อกเทค ทางซ้ายมีศัตรูร่วงลงมาหนึ่ง เอา มาเลย อาวุธชั้นไกลกว่า อาวุธชั้นแรงก็ด้วย นี่ โอ้โห ไม่เหลือซากให้เก็บ ปืนเลเซอร์มา ยับ เดี๋ยว เก็บนี้ไปด้วย quest Big Yellow มันต้องใช้ พูดอะไรก็รีบๆพูดเถอะ อยากจะพูดอะไรก็รีบๆพูดเถอะ ตัวเกมเขาปรับ texture ใหม่เลย พวกแร่หน้าตาไม่เหมือนเดิมเลย ปรับ texture แร่ใหม่เลย น่าจะใช่ อ่ะ เอาไป เอาไปหามาให้เพิ่ม เขาบอกมันไม่พอ เราก็ต้องไปหาเพิ่ม น่าจะพอมั้ง แต่ก็ต้องลองดูก่อน เอาไป พอไหม ยัง อีกรอบน่าจะได้ โอ้โอ ศัตรู โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห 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 มัน โอ้โห อาวุธเต็มตัวเลย แต่เองไม่มีฮิว อย่างนั้น เดี๋ยว เราก็ แบตเตอรี่จะหมด ยังดีที่อาวุธเราแรงกว่า นี่ เอาไปได้ล้อใหม่ด้วย อันนี้ออกดีกว่า เราจะเสริมด้านหลังของเรานะ นี่บล็อกนี้ พอรถเราคันใหญ่เราก็จะมีพื้นที่เยอะ ในการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่ม ล้อใส่ ล้อใส่อีก ล้ออีก อันนี้ก็ล้ออีก ครบ แล้วก็อาวุธ เดี๋ยว ต้องจัดของ ก็เอา ติดเลเซอร์ เลเซอร์ เลเซอร์อีก มีอีกไหม หมด เลเซอร์อีกหมดแล้วเลย ก็ได้ หมดจริงเหรอ โอ้โห แล้วมันมีอีกที่เก็บ ทรัพยากรเยอะมาก เอาไปด้วย นี่ ทรัพยากรเอาไปขายได้ ได้ตังค์ได้ตังค์ โอเค พอคันใหญ่ขึ้นก็เริ่มวิ่งช้า ยิ่งคันใหญ่ยิ่งช้า ไม่มีปืนเลเซอร์แล้วเหรอ นี่ไฟฉายสองทางเนี่ยเอาไป อ่ะนี่ไง มาหล่นอยู่นี่เอาไป อ่ะอยู่นี่อีกกระบอก ติดตรงนี้แล้วกัน แล้วก็นี่อีกกระบอก แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เห็น เอาไป พออย่างนี้ โอเคพอละ G O Corp License ปลดล็อกเทคใหม่ เรียบร้อย สายสำหรับทำเมือง G O Corp License สายทำเมือง แต่ปัญหาคือมันไม่ใช่สายที่ผมปกติจะเล่น ปกติผมไม่ได้เล่นสายนี้ Crafting ไหมquest จำเป็น quest ต้องทำอีกหนึ่ง quest crafting ไหม ได้ของฟรี quest นี้ ไป เดินทางไปหา crafting ไหมกัน เกมนี้เอาตรงๆ เวลาผมเล่นผมไม่เคยดูเวลา บางทีผ่านไป 2-3 ชั่วโมงแบบไม่รู้ตัว ถึงแล้วอยู่ใกล้ๆกัน Crafting ไหม Quest สอนเราใช้ของต่างๆในเกมนะนี่ quest จำเป็น เป็น quest จำเป็นที่ทุกคนต้องทำนะ ใครที่เล่นเกมนี้จำเป็นต้องทำจริงๆ สอนเราขายของก็มี ได้ตังค์ครั้งละ18 บาท แต่ช้าก่อนเรามีวิธีที่ทำให้ได้ตังค์เยอะกว่านี้ มาละ Refinery นี่ เป็นเครื่องแปรรูปแร่ เปลี่ยนจากแร่ดิบ ให้ออกมาเป็นแร่ที่แปรรูปแล้ว ได้ตังค์เยอะขึ้นจาก8 บาทเป็น27 บาท แต่ปัญหาคือ เรายัง <laughs> เรายังเก็บมันเข้า Inventory ไม่ได้ โอเค เราต้องไปทำไอ้ Quest Tower Defense ก่อน เราถึงจะเก็บมันได้ แต่ก่อนไปขอชาร์จแบตก่อน Trading Station สามารถชาร์จแบตฟรีได้ มันคือสถานที่สำหรับชาร์จแบตฟรี ขอมาชาร์จแบตหน่อย โอเค ไป quest Turret Defense กัน เพื่อปลดล็อก Inventory เรา ช่วงแรกๆก็ยังไม่จำเป็นต้อง ฟาร์มแร่เลยขนาดนั้นนะ เรายังไม่จำเป็นต้องใช้ รอช่วงหลังๆ มันถึงจะจำเป็น ศัตรูที่เราเจอมันยังไม่โหดระดับที่จำเป็นต้องพึ่งของเทพๆนะ มาละ quest Tower Defense quest ที่เราจะปลดล็อก Inventory ของเรา ฉันมาช่วยแล้ว ไม่ต้องห่วงสหาย ฉันมาช่วยแล้ว โอ้ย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 โอ้โหเจ็บ โอ้โห สาหัส โอ้โห เดี๋ยวนะ ปืน โอ้โห ถึงกับปืนแตก ไม่เป็นไร เราได้ของชิ้นนี้มา นี่ชิว โอเค อะ อะไรเนี่ย หลุดได้ไง มาแล้ว มานี่ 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 เดี๋ยว ไม่ใช่ดิ ดึงออก นี่ ตอนนี้เราก็มี Inventory ใช้ละ อ่ะ แบตหมด <laughs> เดี๋ยวชาร์จ เก็บ ไป เรียบร้อย